นักการเมืองที่ท่านอยากได้คือใครครับ ผมก็ไม่ทราบ ส่วนตัวผมนะครับ ประการแรกข้อแรกก็คืออย่างที่บอกไปแล้วแต่คลิปอื่นๆนะฮะ
ใช่
ความรับผิดชอบต้องดี
อ่า
อันดับ2วิชั่นต้องเยี่ยม นะ
อ่า
และอันดับ3ที่ผมคิดว่าสำคัญมากอย่างยิ่ง คนที่จะมาเป็นผู้นำเราเนี่ยบางทีเก่งแบบฉายเดี่ยวนี่มันก็ยาก
อืม
ยากมากๆนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่รู้ล่ะมันจะต้องด้วยพลังด้วยบารมีด้วยวาสนาอะไรตั้งแต่ อดีตชาติอะไรแล้วแต่นะฮะ
อืมอืมอืม
ผมต้องขอให้เป็นคนที่จะมาเป็นผู้นำของเรานั้น จะต้องเป็นคนที่มีบริวารดี
อืม
ยอดเยี่ยมนะฮะ
โอ้โหมือแบบนี้บริวารดูที่เนินอาทิตย์
อ๋อ
คำว่าบริวารนี้นะคะบริวารนี้หมายถึงลูกน้องนะหรือผู้ร่วมทีมงาน
ครับ ใช่
เราไม่ได้ดูมือซ้ายเพราะบริวารมือซ้ายคือลูกหลานอันนี้ไม่เกี่ยวบริวารนี้เป็นคนนอกบ้านดูมือขวาและเนินไหนดูบริวารดูที่อาทิตย์
อ๋อ มือขวา เนินอาทิตย์นะฮะเนินอาทิตย์อยู่ตรงไหน
เนินอาทิตย์อยู่ที่นิ้วนาง
นิ้วนางนะฮะใต้นิ้วนางนี่ฮะโคนนิ้วนาง
ค่ะ มันจะมีเส้นใจเป็นตัวแบ่งเนิน
เส้นใจตรงนี้
นะคะ แล้วก็ เราต้องไปดูอายุด้วยนะเวลาแข่งขัน
ครับ
นะคะแต่ว่าเอาเราพูดในภาพรวม เนินอาทิตย์ ตรงนี้เนินอาทิตย์เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะตำราไหนจะว่าอยู่แค่นี้ไม่ใช่นะ
นี่นะนี่คือความพิเศษ
เนินนะคะเนินอาทิตย์จะลากยาวมาถึงข้อมือเลย
นี่แหละฮะเป็นเคล็ดลับความรู้ซึ่งคนทั่วไปจะไม่ทราบเลยนะฮะบางทีไปหลงที่ว่าเนินอาทิตย์จะต้องแบบรัศมีมันจะต้องไม่เกินเส้นใจนะฮะที่จริงอาณาเขตมันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น
ครับ ครับ ค่ะ ค่ะ แต่เวลาเขาวาดเขาเรียกเนินมันจะอยู่แค่นี้แต่อิทธิพลมันจะลงมาถึงแค่นี้
นี่พลังเอาว่าพลังแล้วกัน
พลังนะคะ
พลังของมัน
ต้องมีเครื่องหมาย victory หรือโชคดีประกบตลอด นี่ถึงจะได้บริวารดีแต่มันยาก มันยาก
คือหาเจอยากแล้วยังไง
ยาก
คนแบบนี้หาเจอยาก
แต่ว่ามีบริษัทหนึ่ง อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่พูดอย่างนี้กัน
อันดับหนึ่ง
เขาเวลาเขาจะ
ของประเทศไทย
เลือกผู้บริหารระดับสูง
ครับ
เขาจะมีสินแสมาจากต่างประเทศเลยมา first class คุณเก่งก็รู้แล้ว
ครับ ครับ
และคนเหล่านี้เนี่ยมาดูลายมือกับพี่มือสุดยอด สวยมากแบบนี้ทั้งนั้นเลยแบบที่พี่บอกเลยความรับผิดชอบฉลาดการวางแผนบริวารเขาเลือกได้เลยและพวกนี้เงินเดือนเยอะมาก
เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็อยากจะเชิญชวน ท่านไหนอยากจะมาพิสูจน์กับพี่พัชนีก็มาพิสูจน์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้ผมอยากจะ ยิ่งคนที่อยากจะเริ่มอยากจะลงทุนนะพี่พัชนีนะ
มาวางแผนก่อนค่ะ
อยากจะให้มาวางแผนด่วนเลย
วางแผนก่อน
นะฮะ ยิ่งบางคนนะเอาอย่าง สำหรับคลิปนี้โดยตรงเลยนะ คุณถ้าคุณแบบไปทำกะทำโรงงานใหญ่ๆนะฮะ แล้วคุณเส้นอาทิตย์แล้วคุณเส้นอาทิตย์คุณห่วยมากอ่ะ
อันตราย
เส้นบริวารคุณแย่น่ะ
ตาย
คุณไม่ควรทำเลยนะดูที่มือขวานี่นะฮะแต่ถ้าคุณมี
เส้นอาทิตย์ไม่ได้หมายถึงบริวารด้วยนะหมายถึงเครดิตด้วยนะ
เครดิตด้วยนะฮะ
แต่ถ้าเป็นเส้นตัดยิ่งหนักเลยนะหมายถึงถ้าเป็นหนี้แล้วคุณเครดิตเสียใช้เขาไม่ได้
อย่าไปทำอย่าไปถ้าทำแล้วพังพินาศเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าก็ฝากเอาไว้นะ
ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> นี่แหละเพราะฉะนั้น พี่พัชนีมีประโยชน์มาก และท่านก็ยังสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ
ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ตาเปื่อยๆแล้วนะคะ
หมายว่ายังแข็งแรงอยู่ควรที่จะนำท่านมาใช้งาน
ก็
<laughs> ถ้าท่านเป็นอะไรไปแล้วนี่โอ้โหมันเรื่องเลยนะฮะ
ค่ะก็รีบมาเรียนซะนะคะก็วันนั้นไปลาว
ครับ
กลับมาจากลาวก็มาลงขอนแก่น
ครับ
นะคะมาลงขอนแก่น3วันก็ได้รับการตอบรับด้วยดีนะคะก็โอเคแล้วนี่ก็อย่าลืมนะคะ
เวลา
สวัสดีค่ะ ท่านพี่น้องภาคตะวันออกนะคะ ทั้งภาคเลยนะคะ พบกับอาจารย์พัชนีสัญจรได้นะคะ ในวันที่8ถึง12มิถุนายนนะคะ ที่ ภัทร สิริคลินิกแพทย์แผนไทยชลบุรีนะคะ อยู่ตรงข้ามสวนหลวงร.9นะคะ ท่านที่อยู่จังหวัด ตราด จันทบุรี ระยอง พัทยา ชลบุรี ศรีราชาขอเชิญได้ที่ภัทรสิริคลินิกแพทย์แผนไทยตรงข้ามสวนหลวงร.9ที่จอดรถได้เป็นร้อยคันเบอร์โทรศัพท์ 0949145949 โทรนัดเวลาล่วงหน้านะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะอย่าลืมนะคะพบกันแน่นอนที่ชลบุรี
จะ
2 เดือนไปที
ไปสัญจรจะไปที่เดือนมิถุนายนนี้ที่จะไปถึงนี่คือวันแต่วันที่เท่าไหร่นะอีกทีนะวันที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ ไปตั้งแต่วันที่8ถึง12 ค่ะ
8 ที่12จองคิวได้เลย
8ถึง12 มิถุนา
ทีนี้ไปถึงนั่นเลย
ค่ะเป็นสำนักงานอีกสำนักงานค่ะ
นะฮะ โดยเฉพาะท่านที่ยิ่งอยากจะลงทุนอะไรพวกนี้นะฮะ
โอ้ตอนนี้ชลบุรีมีการลงทุนเยอะมาก
สำคัญ ครับครับ
เมืองเริ่มขยายเพราะคนจีนก็เข้ามาลงทุนเยอะ
ครับอันนี้สำคัญมาก
นะคะ มาดูซิว่าจะออกแนวไหน
ครับ
นะคะ วันนี้
อ้าวก็ฝากกันไว้สำหรับ
ค่ะ
คลิปวันนี้นะฮะก็ขอฝากเน้นๆกันอีกทีนะฮะ สำหรับคนที่อยากจะสำหรับผมนะฮะที่ต้องการผู้นำนะฮะ วิธีดูก็คือดูที่เส้นอาทิตย์นะฮะ
บริวารกับเครดิตดูเส้นอาทิตย์ค่ะ
ครับดูว่ามันเส้นถ้ายิ่งแตกเป็นแบบ
แต่ต้องมีจุดอายุนะคะ
เป็นออกมาเป็นแบบอะไรนะเป็นช่อๆเป็นตัววีงามๆนี่นะฮะยาวๆนี่ฮะก็เรียกว่าบริวารดีแต่ถ้ามาเป็นตัดขวางตัดขวาง
ตัดบ่อยๆเดี๋ยวบริวารมันก็เลื่อยขาเก้าอี้ครับ
เส้นหรือเส้นเป็นอย่างแมงง่องแง่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พลังเส้นไม่สวยก็ต้องระวังค่ะ
ก็ต้องระวังนะฮะเส้นที่นี่สำคัญมากสำหรับการมีบริวารที่ดีนะฮะเครดิตดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ
หมดเวลาค่ะ
ครับ สำหรับอีกต่อไปนะฮะ ผมจะพูดถึง อีกคุณสมบัติหนึ่งอีกคุณสมบัติหนึ่งแล้วกัน
ของนักการเมืองเหรอคะ
นะฮะ ของนักการเมืองที่ดียังไม่จบ
โอ้โหถ้าได้ขนาดนี้มันต้องไปเฟ้นหาที่ไหนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็เหอะ
มันต้องเลือก มัน อีกอันหนึ่งที่มันสำคัญมากนะฮะคือเพราะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยพี่พี่ต้องเห็นนะฮะโอ้โหมันพลิก
อ่ะโอเค
อีกวันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามไม่ค่อยทัน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่ผมอยากจะได้นะฮะซึ่งจะพูดถึงต่อไปในคลิปหน้านะครับ คุณสมบัตินั้นก็คือต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ เก่ง มีไหวพริบเยี่ยม
อืม
แล้วเราจะหาคนอย่างนี้ได้ยังไงเราจะดูตรงจุดไหน พี่พัชนีจะเผยในคลิปหน้าครับ
นี่แหละเพิ่งเจอมาที่ประเทศลาว
โอ้
แต่คนนี้เก่งมาก
งั้นบอกในคลิปหน้า
ได้ค่ะ
ครับ
อืม